สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆวันนี้จะ พามาดูมาชม แม่จีจะพามา ดูมาชมว่า ความคืบหน้าเนาะ ของ ข้าว สวยงามเพียงใดแล้วแต่ก็สวยอยู่นะ นี่ ประมาณ2 อาทิตย์ได้มั้งหรือว่าอาทิตย์กว่าๆเนาะ ที่ดำไว้อะที่ปลูกไว้อะ สวยสวยขึ้นเยอะเลยอะ นี่แหละ แต่ว่า แล้วก็รีบ รีบถ่ายแล้วก็รีบไปเนาะฝนจะตกหำหัว ก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะเดินค่ะ เดินพักเหนื่อย เดินพักเหนื่อยก็มานั่ง มันไม่มีเถียงนาแล้วก็เลยนั่งวางไว้อย่างนี้แหละ นั่ง ตรงนี้ก็ถือว่า มันก็ ยังไงล่ะก็ ถือว่านั่งได้อะเนาะนั่งไปแต่มันไม่มีมดก็ดีแล้วล่ะ นี่ แต่ว่ามันไม่มีตะวันหรอกวันนี้ทั้งวันไม่เห็นตะวันหรอก เพราะว่ามันตกอยู่แล้วล่ะตกทั้งวัน แต่วันนี้มันไม่ตกหรอกแต่ว่ามันเหมือนจะตกแต่ก็ไม่ตกแต่ตอนนี้มันก็รู้สึกว่าหยิมหยิมหยิมมาแล้วล่ะ แต่ก็จะพยายาม ถ่ายให้ เสร็จก่อนเนาะ แล้วก็พยายามเดินจ้ำเอาจ้ำเอาจ้ำเอาแล้วทีนี้ นี่แหละหน้าฝนมันจะเขียว แต่หน้าแล้งมันก็จะ เนาะพูดถึงถ้าหน้าแล้งมัน ก็จะเขียวอยู่นะแต่ว่ามันเขียวแบบยังไงล่ะ เขียวแบบ บอกไม่ถูกเนาะพูดถึงหน้าร้อนก็ หน้าหนาวอะหน้าหนาวถึงแม้ว่าแต่มันเป็นหมอกเนาะ เช้าเช้ามันก็จะหมอกเต็ม แต่อันนี้หน้าฝนมันก็เป็นหมอกเหมือนกันหนาแต่ว่าหมอก อะไรก็ไม่รู้เห็นไหมน่ะหมอก เขาเรียกหมอกอะไรนะ หมอกฝนน่ะถ้าฝนตกปุ๊บ แล้วจะมีหมอกขาวๆขึ้นน่ะ นั่นแหละ เขาเรียกหมอกฝนเนาะ แล้วไม่มีอะไรหรอกก็ให้มาเที่ยวเล่นเนาะ ก็เราออกมาเดินแล้วก็ถ้าเหนื่อยก็พัก แต่เวลาเดินน่ะ ไม่ถ่ายหรอก เหนื่อยหายใจหอบฮอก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 ไม่ไหว ก็ต้องนั่งพักก่อน แล้วก็ถึงถ่าย ไม่ไหวเหนื่อย เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เดี๋ยวนะ สภาพอากาศณประมาณนี้เนาะเวลานี้เนาะ อันนี้มันก็ประมาณ4 โมงกว่าๆ5 โมง4 โมงกว่าๆเกือบ5 โมง มันก็ยังไม่เห็นตะวัน ไม่เห็นอะไรสักอย่าง จะพาลูกๆหลานๆนะเนาะมาดู พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆมาดู ความคืบหน้าของ ต้นข้าวของเราเป็นยังไงบ้าง อะไรประมาณนี้แหละ แต่ต้น พูดถึงต้นหญ้านี่ก็ขึ้นดีดีเนาะ หญ้านี่ก็มีประโยชน์ ก็ปลูกไว้นี่แหละกันน้ำเซาะ กันน้ำเซาะเข้ามา ในนา เพราะว่ารากเขาอะจะเป็นรากที่แบบว่า รากจะหนาแน่นหน่อยนะ ต้นหญ้าต้นเนี้ย ถ้าเป็นหญ้าเนเปียใช่ไหมพูดถึงนะ เพราะก็ไม่รู้จักหรอกลุงเขาปลูกไว้เนาะ มาดูฝั่งคันนี้มั่งฝั่งนี้ก็โอ้โห ฝั่งคันนี้ก็โอ้โหเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวต้องรีบเดินรีบไปแล้วล่ะ ไม่ไหวหรอก เดี๋ยวไม่ทันแน่ ไม่ทันแล้วไม่ทันฝน ตกแต่ตกทุกวันอยู่แล้วล่ะ แต่มีวันนี้แหละ <coughs> ตกแต่ตอนเช้า กลางวันไม่ตก อยู่กับทุ่งกับนา มันก็สบายใจไปแบบนี้แหละ ค่ะ อยู่กับธรรมชาติเนาะ นี่น้ำก็ไหลจ๊อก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 อยู่ตรงนี้นะ เหนื่อยหอบก็นั่งก่อนเนาะ ก็ไม่มีอะไร <laughs> ก็ไม่มีเรื่องอะไรจะพูดไม่มีสาระไม่มีอะไรที่จะคุยหรอกเพราะก็นั่งดูลมกินลมชมวิวกันไปแบบนี้แหละ เนี่ย เอา แต่ว่ายังไม่มีเสียงเขียด เดี๋ยวก็มาแล้ว มืดอีกจักหน่อย พอเราถึงบ้านปุ๊บน่ะ ข้างหลังบ้านน่ะ ไปแล้วเขียดค่ะ เขียด ป้าย่างถึงไหน อ๋อ มันเป็นขี้เปอะเนาะ ไม่ไปแล้วนู่นนะ ไปขี้เปอะ เอาแค่ตรงนี้พอ ใส่รองเท้าเดี๋ยวก็ได้ถอดออกอีก แต่คนออกกำลังกายกันเยอะ วันนี้ แต่ว่ารู้สึกว่าจะเงียบ เงียบ เขาคงกลัวฝนตกเขามั้ง มีเรานี่แหละหน่วยกล้าตาย <laughs> หน่วยกล้าตาย ไม่กลัวหรอก เออ ยังไงก็จะมา หอบก็นั่งก่อน อีกสักครู่ใหญ่ๆ ก็จะกลับไปทำห่อ อะไรนะ ห่อนึ่ง ห่อนึ่ง ไว้เตรียมห่อนึ่งไว้ขายพรุ่งนี้เช้า แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรหรอก พอกลับจากตลาดก็ล่นนี่วิ่งสิคะ ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ ที่มารับชมคลิปให้กับแม่จีนะคะ ขอบคุณมากนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ